ชุมชนคุณธรรมวัดม่วงชุม ตำบลไม้ดัด อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ชุมชนคุณธรรมวัดม่วงชุม ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลไม้ดัด อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี มีพระมหาจินตวัฒน์ จารุวัฒโน เป็นเจ้าอาวาสวัดม่วงชุม เจ้าคณะตำบลไม้ดัด ขับเคลื่อนการดำเนินงานชุมชนคุณธรรมวัดม่วงชุม ร่วมกับนางอำนวยทองศรี กำนันตำบลไม้ดัด และนายบันเทิงโนนเปือย ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางระจัน โดยมีเทศบาลเมืองบางระจันและประชาชนในชุมชนให้การสนับสนุน วัดม่วงชุมแห่งนี้สันนิษฐานว่าเดิมชื่อวัดกระดังงาเป็นวัดร้างสมัยสงครามกับพม่าและเสียกรุงครั้งที่สอง ต่อมาเมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองสงบหลังมีอิสรภาพจากพม่า ชาวบ้านจึงกลับมาตั้งถิ่นฐานใหม่จนประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ นายโคกร่วมกับชาวบ้านได้ก่อสร้างวัดขึ้นมาใหม่ณที่ตั้งวัดปัจจุบัน และตั้งชื่อว่าวัดม่วงชุม ซึ่งมาจากชาวบ้านบางระจันได้ไปชุมนุมกันใต้ต้นมะม่วง เพื่อที่จะทำการสร้างวัด จึงได้ตั้งชื่อว่าวัดม่วงชุม แปลว่าชุมนุมใต้ต้นมะม่วง ปัจจุบันได้มีการสร้างพุทธสีหิงมิ่งมงคล หรือพระสิงห์ใหญ่ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระเจ้าปราบมารองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นศิลปะสมัยเชียงแสน ลังกาวงศ์ มีขนาดหน้าตัก ยี่สิบ เมตร สูง สิบเจ็ด เมตร เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า อุทิศบุญกุศลให้แก่บรรพชนชาวบ้านบางระจัน และใช้เป็นพุทธอุทยานเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ พระมหาจินตวัฒน์จารุวัฒโน เจ้าอาวาสวัดม่วงชุม เจ้าคณะตำบลไม้ดัด ใช้พื้นที่อุทยานพุทธสิหิงค์มิ่งมงคล เป็นศูนย์กลางการดำเนินงานชุมชนคุณธรรม โดยใช้เป็นแหล่งศึกษาความรู้ด้านพระพุทธศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมของชุมชน กลายเป็นพุทธสถานที่สำคัญ จนได้รับการยกย่องให้เป็นอุทยานการศึกษาในวัด และเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสิงห์บุรี ผลการดำเนินงานชุมชนคุณธรรมที่สำคัญมีดังนี้ ด้านประเพณีวัฒนธรรม หนึ่ง จัดอบรมนักเรียนระหว่างเดือนมิถุนายนของทุกปี สอง การบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน สาม ทำบุญตักบาตรในวันออกพรรษา สี่ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ห้า ทำวัดทุกวันอาทิตย์ หก เวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เจ็ด จัดงานประจำปีไหว้พระพุทธเจดีย์ ศูนย์การศึกษาเรียนรู้ตามหลักปรัชญาและเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริจังหวัดสิงห์บุรี หมู่ ห้า ตำบลไม้ดัด สืบเนื่องจากนางสมศรีแซ่ลี้ น้อมเกล้าถวายที่ดินในพื้นที่หมู่ที่ ห้า ตำบลไม้ดัด จำนวน สาม แปลง รวม สิบเอ็ด ไร่ เก้าสิบแปด ตารางวา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดกฤษณเวรุพุทธาราม หรือวัดไผ่ดำ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานที่ดินส่วนดังกล่าว ให้จังหวัดสิงห์บุรี ใช้ประโยชน์เพื่อจัดทำศูนย์ศึกษาการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริสำหรับราษฎรจังหวัดสิงห์บุรี และพื้นที่ใกล้เคียง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ดัด ได้ร่วมกันจัดตั้งศูนย์การศึกษาการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น หก ส่วนดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง อาคารที่ทำศูนย์ สองจุดแปดห้า ไร่ เป็นอาคารที่ทำการและลานจอดรถและบ้านพัก ส่วนที่ สอง ฐานการเรียนรู้แปลงสาธิตนาข้าว พื้นที่ หนึ่งจุดห้าแปด ไร่ ส่วนที่ สาม ฐานการเรียนรู้พื้นที่ปลูกพืชไร่ พื้นที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ไร่ ส่วนที่ สี่ ฐานการเรียนรู้พื้นที่ปลูกพืชสวนไม้ยืนต้น พื้นที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ไร่ ส่วนที่ ห้า ฐานพื้นที่เลี้ยงสัตว์และสัตว์ปีก พื้นที่ สองจุดเจ็ดสอง ไร่ ส่วนที่ หก ฐานการเรียนรู้พื้นที่โรงเรียนสัตว์ พื้นที่ หนึ่งจุดสองสาม ไร่ แหล่งการเรียนรู้เกษตรต้นแบบสิงห์บุรีรัมย์ เกษตรฟาร์ม หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลไม้ดัด นายรังสรรค์บุญมาแคน ผู้ซึ่งศึกษาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ และลงมือปฏิบัติจริง โดยการเดินตามรอยศาสตร์พระราชา ในเนื้อที่หนึ่งไร่ ภายใต้แนวคิด คิดทำรอด ก่อนคิดทำรวย ดังนี้ หนึ่ง จัดสรรพื้นที่เป็นสี่ส่วน ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ได้แก่ ข้าว น้ำ ไม้ผล ผัก ไม้ยืนต้น และที่อยู่อาศัย สอง มีกิน มีใช้ พออยู่ โดยผลิตของที่ตนเองบริโภคเป็นหลัก เช่น ปลูกข้าว ปลูกผัก เลี้ยงปลา ผลิตของใช้ภายในครัวเรือน เป็นต้น สาม เพิ่มมูลค่าโดยการแปรรูป เรียนรู้การลดต้นทุน การตลาด และการผลิต สี่ คิดค้นนวัตกรรมที่ประหยัด เรียบง่าย แต่ได้ประโยชน์สูงสุด ชุมชนคุณธรรมวัดม่วงชุม ชุมชนที่มีพุทธสถานที่สำคัญ มีศูนย์การศึกษาเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และแหล่งเรียนรู้เกษตรกรต้นแบบที่น่าสนใจ น่าเรียนรู้อีกชุมชนหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี นอกจากนั้นยังมีกลุ่มอาชีพต่างๆ เช่นกลุ่มอาชีพทำขนมหวาน กลุ่มอาชีพสมุนไพร ภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำเกษตรอินทรีย์ สวนผักครูประเสริฐ เป็นต้น